Cody พระเอกตัวจริง CM Punk อาจทำให้ดรูพลาดแชมป์โลก และอนาคตของ Bryan Danielson ใน AEW ไม่แน่นอน สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรื่องมวยปล้ำ Wrestory นะครับ กลับมาพบกับโดโมเช่นเคยครับ กับคลิปที่เราจะหยิบเรื่องราวมวยปล้ำมาเล่าให้ฟังกันนะครับ คลิปนี้ครับมีเรื่องราวที่ว่ากันว่า Cody Rhodes นั้นถือเป็นพระเอกของ WWE เป็นพระเอกตัวจริงครับ มีสถิติต่างๆให้พูดถึงกัน เดี๋ยวเราว่ากันในคลิปนี้ครับ รวมถึงเรื่องราวที่ว่าดรูอาจจะไม่ได้แชมป์โลกก็ได้ครับ ในศึกใหญ่ Clash at the Castle รวมถึงเรื่องราวที่ Bryan Danielson กับอนาคตภายใน AEW นั้นไม่แน่นอน เรื่องราวเป็นอย่างไรมีรายละเอียดอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราว่ากันในคลิปนี้นะครับ เพื่อนๆหลังจากฟังไปแล้วรู้สึกอย่างไร สามารถคอมเมนต์ได้ครับใต้คลิปด้านล่างแล้วก็ฝากด้วยครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องของเรื่องมวยปล้ำ Wrestory และถ้าใครอยากที่จะสนับสนุนเพิ่มเติมครับ สามารถที่จะสนับสนุนได้ครับผ่านทางระบบ Super Thanks ในคอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่าง หรือว่าในส่วนของสปอนเซอร์ก็สามารถติดต่อได้ครับผ่านทางเพจ Facebook ของเรื่องมวยปล้ำ Wrestory ได้เลยนะครับ เราเริ่มครับจากเรื่องราวของพี่ Cody นะฮะที่ก็มีหลายคนอาจจะรู้สึกเรียกว่าหมั่นไส้ไม่ชอบหน้าอะไรอันนี้ก็ตามแต่นะครับ แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยเราได้ข้อสรุปที่ว่า Cody Rhodes เนี่ยถือเป็นพระเอกที่เรียกว่าเหมาะสมกับ WWE มากที่สุดแล้วแหละนะในชั่วโมงนี้ เพราะอะไรครับ เพราะว่าเรื่องราวสถิติเนี่ยรายงานจาก WrestleNomics นะครับเปิดเผยว่าในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ Cody Rhodes ถือเป็นนักมวยปล้ำที่สามารถที่จะเรียกว่ามียอดขายสินค้าเป็นเบอร์หนึ่งของสมาคม เหนือกว่า ซี เอ็ม Punk นะครับ เหนือกว่า Jey Uso เหนือกว่า Roman Reigns และก็ Stone Cold Steve Austin ผมอธิบายฟังแบบนี้ครับว่าในช่วงก่อนหน้าจะมีช่วงใหญ่ๆเลยครับที่ WWE เนี่ยแม้ว่า Stone Cold จะไม่ได้อยู่ในค่ายแล้วนะ แต่เขาเป็น top seller ตลอดครับ เออ อันนี้เรื่องจริงนะ อันนี้เรื่องจริงนะ มีช่วงใหญ่ๆเลยครับ เออ ซึ่งคือตั้งแต่ Cody Rhodes กลับมาเนี่ยในปี สองพันยี่สิบสอง เนาะ WrestleMania สามสิบแปด นะครับ เขาก็ถือว่าอยู่ในกลุ่ม top นักมวยปล้ำที่ขายของได้ดีที่สุดแทบจะตลอด ซึ่งผมว่าเรื่องนี้แน่นอนว่าถ้าเราจะยกเรื่องธุรกิจมาพูดคุยกันอะไรเงี้ย ผมว่าตรงเนี้ย Cody Rhodes สามารถตอบโจทย์ได้อย่างชัดเจน ถูกไหมฮะ อันนี้คือผมว่าสำคัญในมุมนี้ถูกไหมขณะเดียวกันถ้าพูดถึงในมุมของการเป็นพระเอกของสมาคมเป็น number one น่ะนะ คุณเป็นนักมวยปล้ำก็ต้องทำไง ในเวทีก็ต้องทำได้ดีด้วย แล้วก็จะเห็นว่า Cody Rhodes ในปัจจุบันเนาะผมว่ายังไม่ได้มีแมตช์ที่มันน่าผิดหวังเลย ในการปล้ำบนเวทีถูกไหมไม่ว่าเป็นการไล่เลียงมาแมตช์ชิงแชมป์โลก เจอกับ เอ เจ Styles ที่ Backlash นะ ก็ถือว่าได้ห้าดาวมาถูกไหมฮะ หรือว่าเจอกับโลแกนพอลก็ทำได้ดีมากๆเช่นกันในศึก King and Queen of the Ring ที่ผ่านมาหรือแมตช์อื่นๆ รวมถึงการทำงานหนักไปโผล่ใน live event นู่นนี่นั่นมากมาย นะครับล่าสุดยังมีบทสัมภาษณ์ของเดฟเมลเซอร์ที่ออกมาพูดถึงโคดี้โรสด้วยนะครับเขาให้สัมภาษณ์แล้วก็วิเคราะห์วิจารณ์ถึงโคดี้เขาบอกว่าโคดี้โรสเนี่ยนะครับถ้าเอานอกเหนือจากสังเวียนมวยปล้ำถือว่าเขาทำได้ทุกอย่างแล้วแหละในตอนนี้ เพราะว่าเขาเนี่ยถือเป็นหนึ่งในนักมวยปล้ำฝั่ง Babyface ฝั่งพระเอกเนี่ยนะ ที่ดีที่สุดเท่าที่ WWE เคยมีมาแล้ว เพราะสำคัญก็คือว่าเขาสามารถดึงดูดผู้ชมเข้ามาได้ เออก็คือ draw นะคำว่า draw ก็คือแบบเรียกผู้ชมเข้าสนามได้อะไรแบบนี้เพราะผมว่าเราเห็นชัดเราดูสถิติได้ทุกที่ครับ ทุกที่นะ live event เนี่ยนะมันจะมีช่วงเวลาที่ขาดทุนด้วยซ้ำ เออแต่ WWE ก็บางทีก็ต้องทำเพื่อที่ว่าจะยังคงนำเสนอค่ายในหลักๆหลากหลายที่เมืองเล็กๆบ้างอะไรแบบนี้หรือว่าในต่างประเทศ แต่ปัจจุบันเราเห็นอะไรครับเราเห็นว่าทุกอย่างมันไปได้ดีแทบทั้งหมดเนาะการจัดโชว์ใหญ่ในต่างประเทศก็มี นะมันมีการพัฒนาไปควบคู่กับการที่โคดี้โรดขึ้นมาเป็นพระเอกเบอร์หนึ่งของสมาคม นะคือโอเคอาจจะไม่ได้ไม่สามารถบอกได้ว่ามันคือเครดิตของโคดี้คนเดียวเนาะแต่ว่า แน่นอนโคดี้คือตัวชูโรงอ่ะคือถ้ามันโดยปกติแล้วนะใน วงการมวยปล้ำเนาะโดยทั่วไปเนี่ยถ้ามันแย่เขาก็จะโทษ เบอร์หนึ่งก่อน ถ้ามันดีเขาก็จะชมเบอร์หนึ่งก่อนแค่นั้นอาจจะไม่ได้ไม่ได้ take credit ทุกอย่างนะแต่ว่านั่นแหละโคดี้ก็เป็นหนึ่งในคนที่เรียกว่า ทำให้หลายๆคนแบบอยากจะเข้าไปดูอะไรแบบนั้นคืออย่างผมเองสมมติเนี่ย ผมเองก็มีความรู้สึกคิดนะแต่พอดีไม่มีตังค์ <laughs> อยากจะไปดูเหมือนกันแต่ว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยที่เขามาจัดเนี่ยนะครับแต่ว่าก็ส่วนหนึ่งก็คืออยากดูโคดี้โรดนั่นแหละเออที่ถือแชมป์โลกในตอนนี้ นึกภาพออกไหมฮะประมาณนี้ซึ่งเดฟเมลเซอร์พูดต่อว่าดูสิคุณลองดูที่ตัวเลขต่างๆสถิติต่างๆผมเห็นแล้วว่าโหตอนที่โคดี้ทำตอนนี้มันมากกว่าตอนของจอห์นซีน่าด้วยซ้ำนั่นอาจจะหมายความว่าตอนนี้เนี่ยโคดี้ถือว่าทำหน้าที่พระเอกของสมาคมเนี่ยได้ ประสบความสำเร็จมากๆนะครับมากที่สุดนับตั้งแต่ยุคที่เป็น ออสตินและก็เดอะร็อกด้วยซ้ำนะครับตามนั้น นะมากที่สุดนับตั้งแต่ยุคนู้นเนาะเออก็ก็ ราวๆนี้อ่ะอันนี้ก็รอติดตามกันต่อไปซึ่งผมเองผมก็ happy อยู่แล้วที่โคดี้ทำได้ดีนะเออคือมันคือความรู้สึกที่ว่าคือผมรู้สึกแปลกที่ว่า ก็ในเมื่อโคดี้มันทำได้ดีอ่ะแล้วทำไมยัง <laughs> คือหมายถึงว่าแฟน WWE กันเองเนี่ยนะเออโคดี้ทำได้ดีแบบนี้ในเวทีก็ทำได้ดีนอกเวทีก็ทำได้ดี ผมว่ามันครบเครื่องแบบเนี้ยก็ยังถูกเรียกว่าไม่รู้ผมไม่รู้ควรจะเรียกว่าอะไรนะคือแบบก็แบบเอ้ยทำไมน่าจะให้โรมันเรนถือแชมป์ต่อนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยผมว่าก็แปลกดีนะก็เป็นก็เป็นแบบ feel แบบคอมเมนต์แปลกๆดีนะเออ คือเรื่องความชอบก็เรื่องนึงแต่ถ้าสมมติว่าคือถ้าคุยประเด็นอื่นคุณยกเรื่องของธุรกิจมาคุยอ่ะโคดี้ก็ตอบได้ถ้าคุณยกเรื่องของมวยปล้ำมาคุยโคดี้ก็ตอบได้ แล้วเขาสามารถทำได้ในเชิงบวกทั้งหมด เพราะฉะนั้นผมว่าคำชมสำหรับ Cody Rhodes ก็น่าจะมีมากกว่านี้ นะครับ ประมาณนั้น อันนี้ก็ไป อ่า ไปดูกันได้เนาะสถิติผมว่ามันเห็นได้ชัดอะคุณเปิดดูใน Google Twitter หรือหาข้อมูลเพิ่มเติม ผมว่าตรงนี้มันตอบคุณได้ชัดว่า Cody Rhodes นั้นทำได้ดีแน่แค่ไหนกับการเป็นพระเอกของสมาคมในชั่วโมงนี้ นะครับ ต่อมาเป็นเรื่องราวของ Tiffany Stratton นะครับนะ น้องทิฟของเรานี่เอง นะ ตอนนี้ก็ล่าสุดเนี่ยได้มีการให้สัมภาษณ์ ถึงเรื่องราวในอนาคตของเธอ ตอนเนี้ยทิฟฟานี่ถือว่าเริ่มต้นในวงการมวยปล้ำได้ไวมาก เป็นนักมวยปล้ำที่ดีมาก ตอนนี้อายุแค่ ยี่สิบห้า ปีเท่านั้น แต่ว่าเรื่องของพื้นฐานร่างกายต่างๆ เพราะเหมือนที่ผมเคยเล่าให้ฟังว่าเธอเคยเป็น เคยเป็นระดับอาจารย์ด้วยซ้ำ อ่า เป็นครูสอนยิมนาสติกอะไรอย่างนี้ ร่างกายของเธอก็เลยดีมากนะฮะ แข็งแรงมากนะ ซึ่งล่าสุดเธอได้ให้สัมภาษณ์กับ Battleground Podcast ถึงอนาคตของเธอ นะ ถึงความเป็นไปได้ที่เธอเนี่ยจะย้ายไปสู่โลกฮอลลีวูด นะครับ ตอนนี้ ยี่สิบห้า เนาะ เธอบอกว่าแน่นอนฉันก็อยากจะเป็นแบบนั้นเหมือนกัน ฉันคิดว่าถ้าหากว่าฉันอายุ สามสิบ ปี ฉันก็อยากจะเข้าไปในวงการฮอลลีวูด และอาจจะทำอะไรบางอย่างที่นั่น นะครับ ตามนั้นก็คือ plan เธอแล้วกัน อ่า plan เธอคือคิดไว้ว่าสัก สามสิบ นะ สามสิบ เนี่ยอาจจะ อาจจะไปทางฮอลลีวูดก็อาจจะเดี๋ยวรอดูอีก ห้า ปีจากนี้แล้วกัน ว่าจะเป็นอย่างไร คือผมก็คาดหวังว่าเธอจะยังอยู่ในโลกมวยปล้ำต่อไป เพราะว่า ผมมันหาได้ยากนะ คนที่ใช้เวลาฝึกซ้อมไม่นานแล้วคลิกกับมวยปล้ำเลยเหมือนกับทุกอย่างมันดูมันดูง่ายไปหมดอ่ะ เออ แล้วก็ทำได้ดีด้วย ยิ่งเป็น stage ใหญ่ ยิ่ง ยิ่ง ยิ่งเปล่งประกายอ่ะนะครับ ผมว่า ผมว่าเรื่องนี้ก็ ก็ถือว่าสำคัญ คือถ้าเธอไปในอีก ห้า ปี แล้วเธอยังอาจจะยังไม่ได้รับการผลักดันอะไรมากมายอะไรเงี้ย ก็อาจจะน่าเสียดายหน่อยนะ เออ นะ แต่เดี๋ยวรอดูแล้วกัน คือยังไงคงจะได้รับการผลักดันอยู่แล้วสำหรับ Tiffany Stratton นะครับ โอเคครับ โอ้โห เรื่องต่อมานี่ถือว่าทำให้หลายคน อกสั่นขวัญแขวน นะ เขาใช้คำนี้ป่ะวะ รู้สึกตื่นเต้นตกใจ เฮ้ย อะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น เพราะว่าตอนนี้สถานการณ์ก็คือว่า Drew McIntyre จะท้าชิงแชมป์โลก World Heavyweight กับ Damian Priest ในศึกใหญ่ Clash at the Castle วันที่ สิบห้า มิถุนายนนี้ที่ Glasgow สกอตแลนด์ บ้านของ Drew McIntyre เออ ซึ่งแน่นอนว่า โอ้โห มีความคาดหวังจำนวนมาก ที่มองว่าพี่ดรูของเราเนี่ยจะสามารถคว้าแชมป์โลกได้สำเร็จ สามารถคว้าแชมป์โลกได้ในบ้านของตัวเอง นะครับ แต่อยู่ดีๆเนี่ย มันก็มีการประกาศที่ทำให้หลายๆคนเนี่ยรู้สึก เฮ้ย หรือว่ามันจะไปอีกทางนึงวะ เออ นะ ล่าสุดเนี่ยมีการประกาศจาก WWE นะครับ นะ เปิดเผยว่าศึก SmackDown ที่ Madison Square Garden วันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน ก็คือหลังจาก Clash at the Castle มีหนึ่งแมตช์ประกาศขึ้นครับ ก็คือแมตช์ระหว่าง Damian Priest ป้องกันแชมป์โลกกับ Jey Uso ใน Dark Match ของรายการ อ่ะแน่นอนการประกาศว่าพรีสเจอเจ นักมวยปล้ำจาก Raw ปล้ำ SmackDown แต่เป็น dark match เนี่ยไม่ใช่เรื่องแปลกบอกให้ฟังนะอันนี้ไม่ใช่เรื่องแปลก เพราะว่ามัน มันมีมาตลอดแหละถ้าคุณถ้าคุณเห็นแบบ segment dark match อะไรเงี้ยบางทีดึงตัว Raw มาโผล่บางทีดึงตัวซูเปอร์สตาร์มาโผล่อะไรเงี้ยเป็นเซอร์ไพรส์เพื่อที่ว่า เรียกว่าจะให้สิ่งพิเศษให้กับแฟนๆในสนามอะไรประมาณนั้น นะครับแต่ทีเนี้ยพอไอการประกาศแมตช์นี้เกิดขึ้นปั๊บเนี่ยนะครับมันก็ทำให้เกิดความกังวลขึ้นจากกลุ่มแฟนๆว่าเฮ้ยหรือว่าแบบนี้ นะ อ่า Drew McIntyre จะไม่ได้แชมป์ที่สกอตแลนด์หรือเปล่า เพราะก็มีการพูดถึงเยอะเหมือนกันว่าอาจจะมีการวุ่นวายจาก ซี เอ็ม Punk นะครับจาก ซี เอ็ม Punk เพราะว่าถ้าถ้าเราจำกันได้ตอนที่ฟาดปากกันเนี่ยพังก็บอกว่าถ้ากูต้องไปถึงถึงสกอตแลนด์เนี่ยกูก็จะไปเพื่อกระทืบมึงไอ้ดรูนะประมาณนี้ เออมันก็เป็นไปได้เพราะว่ามันก็มีทิ้งทิ้งไว้เหมือนกันเรื่องนี้ นะครับแต่ก็ถ้าไม่คิดอะไรมากก็ การ์ด subject to change นะก็คืออะไรก็คืออ่าการ์ดเนี่ยแมตช์ประกาศมาแล้วเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงได้ทุกเมื่อนะและอันนี้เป็น dark match ไม่ได้เกี่ยวกับในรายการด้วยเพราะฉะนั้นก็อาจจะคิดน้อยลงกว่านั้นก็ได้เดี๋ยวรอติดตามกันแล้วกันนะสำหรับผมก็ยังคง อ่ามองในมุมบวกอยู่ ว่าพี่ดรูน่าจะได้แชมป์แต่ก็ เรียกว่าอย่าประมาทถ้าหากว่า CM Punk โผล่มาดึงขาดรูพลาดไม่ได้แชมป์ขึ้นมา ก็จงอย่าแปลกใจนะตามนั้น โอเคเราข้ามกันต่อครับไปที่ฝั่งของ AEW ครับจะมีนักมวยปล้ำอดีตนักมวยปล้ำ WWE คนหนึ่งแหละที่ไปโผล่หลังฉากของ AEW คนนั้นก็คือ Mansoor นั่นเองนะครับที่ไปปรากฏตัวนะ นะรายงานเนี่ยนะครับเปิดเผยว่า ทางด้านของ Mansoor เนี่ยนะไปโผล่ในหลังฉากของไดนาไมต์ตอนล่าสุด ซึ่งก็ยังไม่สามารถบอกได้เกี่ยวกับข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับสาเหตุที่ว่าทำไมเนี่ย Mansoor ถึงไปโผล่ที่นั่น ไม่มีใครรู้เขาอาจจะมาแค่พบปะเพื่อนฝูงก็ได้อาจจะไม่ได้มีอะไรมากกว่านั้นหรืออาจจะเป็นการพูดคุยเจรจากับการกับโทนี่ขานก็ได้อันนี้เป็นรายงานจากชอนล็อกแซปของ Fightful Select นะครับ คือถ้าพูดถึงไปพบปะเพื่อนฝูงเนี่ยอาจจะมองได้ถึงว่า เรื่องอ่า soft ground wrestling ไหมอ่ามวยปล้ำดินเนาะเอ่อที่อูกันดาถ้าจำกันได้นะเพราะว่าก็มีวิลออสเปย์ที่เป็นอีกคนหนึ่งที่ support ค่ายนี้มากๆเหมือนกัน อาจจะมาคุยเรื่องนี้กับวิลก็ได้หรือจะเป็นยังไงก็ได้อันนี้เกิดขึ้นได้ทั้งหมดนะครับแต่นี้ก็เป็นรายงานว่าเขาเนี่ยมาโผล่หลังฉากของ AEW นะครับ ข่าวต่อมาครับเป็นเรื่องราวของ Nic Nemeth นะครับนะหรืออดีตดอฟซิกเลอร์ที่เขาก็เปิดเผยว่าเขาก็ได้มีการพูดคุยกับโทนี่ขานบ้างเหมือนกันนะในช่วงเวลาก่อนหน้านี้ในการเจรจาก่อนที่จะมาเรียกว่าเป็น เรียกไงก่อนที่จะเป็นแบบปัจจุบันนะปล้ำ New Japan บ้างปล้ำ Triple R บ้างปล้ำ ที เอ็น เอ บ้างอะไรอย่างนี้ นะครับ อันนี้ทางด้านของ Nic Nemeth เนี่ยให้สัมภาษณ์กับพอดแคสต์ที่ชื่อว่า Eyes Up Here นะครับ เปิดเผยว่าผมเนี่ยเคยได้คุยกับ Tony Khan เมื่อนานมาแล้ว แล้วเขาก็บอกว่าขอบอกไว้ก่อนเลยนะว่าคุณสามารถทำอะไรก็ได้เท่าที่คุณต้องการที่นี่ นะ เพราะว่าต้องการให้ทุกคนเนี่ยออกไปโชว์ฟอร์มที่ดีที่สุด ให้มันเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดนะครับ ซึ่งมันยอดเยี่ยมมากๆนะ หลายๆคนคิดว่าผมเนี่ยกำลังจะไปที่ AEW และผมก็ชอบหลายๆคนนะที่นั่น ชอบที่ A อ่าที่โทนี่ข่านเนี่ยทำ AEW แบบนี้โทนี่ข่านเนี่ยเก่งมาก แต่ว่าผมแค่ว่าลองชั่งน้ำหนักแล้วเนี่ยนะในตัวเลือกต่างๆของผมเนี่ยผมคิดว่าผมยังไม่มีแผนที่จะไปที่นั่น ก็เลยสุดท้ายลงเอยกับที่ที่เราเห็นกันเนาะกับการปล้ำในหลายๆค่ายอะไรแบบนี้ นะครับ โอเคข้ามมาครับต่อมานี่เป็นเรื่องราวของอ่า Mercedes Mone หรืออดีต Sasha Banks นั่นเองนะแม้ว่าเธอจะออกไปปล้ำแบบโอ้โหมั่นใจ แข็งแรงอ่ะดูดีแล้วกันอ่าในการ comeback กลับมาในรอบเป็นปีเนี่ยหลังจากที่เจออ่าหลังจากที่เธอบาดเจ็บไปซึ่งบาดเจ็บหนักหนักขนาดที่ว่าเกือบๆจะต้องถูกให้เลิกปล้ำเลยทีเดียว นะครับล่าสุดได้มีการให้สัมภาษณ์จากทางด้านของ Thunder Rosa ที่ถือเป็นเพื่อนของเธอนะที่ AEW นะเปิดเผยกับ Busted Open Radio เธอบอกว่าโอ้โห โมเน่เนี่ยรู้สึกประหม่ามากก่อนที่ขึ้นปล้ำแมตช์นั้น เพราะแมตช์นั้นน่ะถือว่ามีความสัมพันธ์สำคัญกับเธอมากในในความรู้สึกส่วนตัว เพราะว่าเธอบาดเจ็บรุนแรงมาก นะแล้วมันก็เข้าไปกัดกินในหัวใจของเธอแบบกลัวว่ามันจะเจ็บอีกหรือว่ากลัวว่ามันจะทำได้ไม่ดี นะครับ โดยเรารู้กันดีว่า อาการบาดเจ็บนั่นแหละที่ทำให้เธอรู้สึกแบบนั้นเธอรู้สึกไม่ไหวบ้างและมีความจริงที่ว่าเธอเนี่ยสุดท้ายยังคงสามารถกลับไปปล้ำได้ในระดับที่เธอเคยเป็น และในวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเธอก็พิสูจน์ตัวเองแล้วว่าเธอทำได้ นะแล้วก็เรียกว่าทำได้จริงในแบบที่แฟนๆคาดหวัง ประมาณนั้น ก็ถือว่าโอเคนะสำหรับ Mercedes Mone กับแมตช์ที่ขึ้นปล้ำใน ในศึก Double or Nothing ที่ผ่านมานะครับ โอเคต่อมาครับเป็นเรื่องราวของ Hikaru Shida คือมีนักมวยปล้ำจำนวนมากของ AEW เนี่ยที่หายไปนะไม่ว่าจะเป็นด้วยเหตุใดก็ตามอดัมโค เคนนี่โอเมก้าอดัมโคปแลนด์จูเลียฮาร์ตเจมี่เฮเตอร์พวกที่เจ็บๆหรือว่าแม้แต่คนที่ไม่ได้มีเวลาออกให้ให้ขึ้นให้ให้ออกจออย่างลิกกี้สตาร์ก็หายไปเช่นกัน ทำให้ไม่แปลกเลยว่าจะมีแฟนๆ AEW เนี่ยไม่ได้ ไม่ได้สังเกตว่ามีใครหายไปบ้างแต่หนึ่งในนั้นก็คือ Hikaru Shida นะครับ นะ Hikaru Shida เนี่ยไม่ได้ขึ้นปล้ำใน AEW มาพักใหญ่แล้ว นะคือถ้าใน AEW เฉยๆเนี่ยน่าจะเป็นช่วงเดือนมกราคม แต่ถ้าใน Ring of Honor ก็จะเป็นช่วง Super Card of Honor ช่วงสุดสัปดาห์ WrestleMania ว่าง่ายๆก็คือว่าเธอหายจากหน้าจอไปแล้วสองเดือนด้วยกัน และไม่มีใครเห็นชิดะอีกเลย เป็นรายงานนะครับจาก Fightful Select นะก็เปิดเผยถึง เรื่องราวที่ว่า ตอนนี้ถ้าตามรายงานเนี่ยชิดะเนี่ยอาจจะกลับมา ขึ้นปล้ำได้อีกครั้งนะครับมีข้อสังเกตกันว่าหลังฉากเริ่มมีการพูดคุยถึงชื่อของชิดะมากขึ้น เกี่ยวกับการที่เธอเนี่ยจะกลับมาสานต่อเรื่องราว ที่กำลังดำเนินไปแต่ก็ยังไม่สามารถบอกได้ว่าชิดะจะกลับมาที่ AEW นั้นเร็วแค่ไหน อันนี้คงต้องรอติดตาม คงต้องรอติดตามเอาเป็นว่าตอนนี้ก็คืออย่างน้อยสุดก็คือชื่อของชิดะเนี่ยเริ่มกลับมาถูกพูดถึงและหลังฉากในการคุยในแง่ของครีเอทีฟเรื่องการคิดบทเรื่องการอะไรเงี้ยให้เธอกลับมาประมาณ นะครับ โอเคเราข้ามมาต่อที่เรื่องราวของไบรอันแดเนียลสันกับอนาคตที่ดูเหมือนว่าจะไม่แน่นอนครับอันนี้เป็นการพูดคุยจากโทนี่ข่านโดยตรงนะ ที่ให้สัมภาษณ์กับ ซี บี เอส Sport นะครับเพราะอย่างที่เรารู้กันว่าในในมุมของอาชีพของไบรอันแดเนียลสันนั้นเนี่ยเขามีความสุขนะกับ AEW แต่ว่าเรื่องของการเรื่องของการปล้ำอะไรเงี้ยก็ไม่รู้ว่าเขาเนี่ยสัญญาปัจจุบันเนี่ยมันจะยังไงต่อ แล้วมันจะจบแบบไหน โทนี่ข่านเนี่ยบอกว่า ผมเนี่ยอยากให้ไบรอันยังอยู่ที่นี่ต่อนะ ถ้าหากว่าผมมองในแง่แบบ in the perfect world อ่ะในโลกที่สมบูรณ์แบบสำหรับผมเนี่ย นะผมอยากให้เขาอยู่ที่นี่ตลอดไปแหละ นะเพราะว่า ผมเนี่ยหวังว่าเขาเนี่ยจะเลิกปล้ำที่ค่ายของเรา นะผมจะพยายามทำทุกอย่างให้มันเกิดขึ้นจริงผมอยากให้ไบรอันอยู่กับเราขึ้นปล้ำได้นานที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ผมรู้ดี ว่าเขาพูดถึงการเลิกปล้ำแบบ full time ซึ่งก็ได้เห็นกันแหละว่าปีนี้เขาก็ทำดีที่สุดแล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาอ่าร่างกายเขาเต็มร้อยหรือว่าสุขภาพแข็งแรง นะครับ นะสิ่งที่ดีไปกว่าก็คือไบรอันเนี่ยนะครับก้าวขึ้นมา อ่าเพื่อช่วยบริษัทอยู่แทบจะตลอดมาช่วย AEW ตลอด นะเขาต่อสู้ภายใต้ชื่อของพวกเรา เขาพูดถึงเรื่องดีๆมากมายหลังฉากตั้งแต่มาอยู่ที่นี่แล้ว แล้วก็พูดถึงทำไมเขาถึงอยากมาที่ AEW ผมรู้สึกมีความซาบซึ้งกับสิ่งที่เขาทำเพื่อสมาคมผมรู้สึกเป็นการส่วนตัวเลยนะ แต่โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ย ทุกอย่างที่เขาพูดถึง AEW สิ่งที่เรามาถึงตรงนี้และทำไมเขาถึงรัก AEW เขาพูดทุกอย่าง นะเขาคิดว่ามวยการปล้ำมวยปล้ำกับเราเนี่ยถือว่าเปิดประตูอยู่เสมอ และผม ยอมให้กับเขาทุกอย่างเหมือนกันสำหรับชายที่ชื่อว่าไบรอันแดเนียลสัน ขณะที่เรื่องของสถานะสัญญาเนี่ยโทนี่ข่านยังมองในมุมบวกนะว่า ฝั่งของไบรอันเนี่ยยังน่าจะยังอยู่กับที่นี่ต่อไปแม้ว่าจะเกิดข้อคำถามเกิดขึ้นหลังจากที่ไบรอันขึ้นปล้ำแมตช์สุดท้ายในฐานะนักมวยปล้ำ full time ซึ่งเขาเนี่ยเจ้าตัวเนี่ยไบรอันเนี่ยอยากจะให้เกิดขึ้นใน Wrestle Dream ช่วงปลายปีนี้นะเออโทนี่ข่านเนี่ยบอกว่าผมคิดมุมบวกแน่นอน นะผมก็คิดหวังเช่นนั้น ผมไม่รู้ว่าหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นหลังจากที่เขาเนี่ยจะปล้ำ full time เป็นครั้งสุดท้าย แต่ผมก็หวังอย่างยิ่งว่าไบรอันจะยังคงอยู่ที่นี่อยู่ในออฟฟิศของเราก็ได้อยู่ตลอดไปเลย นะผมคุยกับไบรอันแทบตลอดเวลาทุกครั้งที่ที่ผมจะทำได้ดังนั้นเนี่ยผมหวังว่าเขาเนี่ยจะอยู่ที่นี่ไปตลอดเหมือนกัน นะครับตามนั้น อันนี้ก็เป็นมุมมองจากโทนี่ข่านเนาะเกี่ยวกับสถานการณ์ของไบรอันอันนี้ก็รอติดตามคือถ้าพูดในมุมที่ว่าไบรอันจะขึ้นปล้ำมวยปล้ำเนี่ยเจ้าตัวมันอยากปล้ำตลอดอยู่แล้วแหละมันไม่อยากเลิกดูก็รู้ นะดูก็รู้แค่ว่าตอนนี้ร่างกายมันมันมันรับหนักๆไม่ไหวแล้วจะมาปล้ำ full time ก็ไม่ไหวแต่ปล้ำ part time ผมว่าโหได้อีกนาน part time สมมติแบบทำแบบอ่ะอย่างนานๆที่แบบโรมันอะไรเงี้ยโอ้โหไบรอันเนี่ยสบายเลย นะเออแต่เนี่ยปีเนี้ย พอเขาอยากปล้ำ full time ครั้งสุดท้ายก็ต้องเล่นใหญ่เล่นใหญ่คืออะไรเดี๋ยวแป๊บแป๊บปล้ำอีกแล้วบางทีโอ้โหเดือนละกี่แมตช์กี่แมตช์ก็ไม่รู้ทั้งที่ร่างกายก็ไม่ใช่ว่าไหวขนาดนั้นนะนะแต่เขารักมวยปล้ำมากแล้วก็อยากจะปล้ำมวยปล้ำต่อไป แล้วก็อยากจะโชว์เรียกว่าอยากจะขึ้นปล้ำและโชว์ฟอร์มที่ดีสุดออกมานะครับนั่นแหละก็ทำให้เดี๋ยวรอติดตามกันแล้วกันว่าสถานะจะเป็นอย่างไรต่อไปหลังจากที่ไบรอันหมดสัญญา full time เนาะกับฝั่งของ AEW นะครับ แล้วก็มาปิดกันที่เรื่องสุดท้ายครับทัวร์นาเมนต์ Best of the Super Junior นะครับแนะนำกันเล็กๆน้อยๆนะวันนี้จะมีรอบรองชนะเลิศนะที่จะเป็นการตัดสินว่าใครจะเข้าชิงชนะเลิศถ้าใครอยากรับชมเปิดดูได้ครับใน New Japan World ซึ่งจริงตอนผมอัดตอนนี้ก็คือโชว์ก็เริ่มไปแล้วนะในในในของวันนี้เนาะ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าทัวร์นาเมนต์ Best of the Super Junior เนี่ยสำหรับผมเนี่ยคือทัวร์นาเมนต์ที่ เป็นการออกมาโชว์ของของนักมวยปล้ำรุ่นเล็กที่หลายๆคนเนี่ยเราอาจจะได้เห็นก่อนที่เขาจะไปโด่งดังในค่ายใหญ่ในอเมริกา นะครับคือถ้าย้อนไปยุคเก่าในภาพมันมีทั้งโอเว่นฮาร์ตอ่าแบล็กไทเกอร์นี่คือเอ็ดดี้เกเรโรนะฮะวายเปกาซัสก็คือคริสเบนวา อาจจะมีชื่อชื่อที่แบบถูกพูดถึงในอ่าโลกมวยปล้ำอินดี้ยุค สองพันอ่าโลกิแพ็กอะไรอย่างเงี้ย ที่ได้รับการชื่นชมไล่เรียงมาถึงปรินซ์เดวิดหรือว่าฟินแบลเลอร์ปัจจุบันเนาะ สุดยอดนักมวยปล้ำอ่าอย่างเคนนี่โอเมก้าวิลออสเปรย์ นะที่จะใหม่ๆหน่อยแล้วก็มีริโคเช่ก็เคยไปถึงตรงนั้นเหมือนกันเป็นผู้ชนะทัวร์นาเมนต์ด้วยนะ แล้วก็จะมีดากอนลีที่เคยเคยผ่านสังเวียนนี้มาแล้วคือถ้าใหม่ๆก็เป็นวิลกับดากอนลีแหละเออ แต่อย่างวิลอย่างเงี้ยก็ไปได้ไกลขนาดที่ว่าได้รับการยอมรับว่าเป็นหนึ่งในนักมวยปล้ำที่ดีที่สุดในโลก เช่นกันกับอ่าเคนนี่โอเมก้าถ้าหากว่าได้โชว์ศักยภาพเต็ม ซึ่งเขาก็พัฒนาตัวเองตลอดแต่ผมจะบอกก็คือว่าทัวร์นาเมนต์นี้เนี่ยเราอาจจะได้เห็นอ่าเรียกว่าอนาคตดาวเด่นของโลกมวยปล้ำยุคถัดไปก็ได้ นะครับเราอาจจะได้เห็นก่อนใครที่นี่อะไรเงี้ยหลายๆคนผมก็รู้จักจากที่นี่จริง ด้วยความที่มันเป็นทัวร์นาเมนต์แบบอ่า round robin tournament หรือว่าทัวร์นาเมนต์แบบลีกเนาะเหมือนเจอกันครบอะไรเงี้ยแบ่งบล็อกสองบล็อกคนชนะบล็อกมาตีกันหาคนที่เป็นแชมป์อ่าเป็นแชมป์ best of อะไรเงี้ย นะก็ถือว่าเป็นอะไรที่เรียกว่าสนุกอยู่แล้วในในตัวเนาะแต่ถ้าเป็นการเล่ามวยปล้ำในเชิงของกีฬามากกว่าก็ต้องทำความเข้าใจหน่อยคือผมเองในการเปิดใจดู New Japan เป็นครั้งแรกประมาณสัก สองพันสิบ ต้นๆอะไรเงี้ย Best of the Super Junior เป็นทัวร์นาเมนต์ที่ผมเฝ้ารอในทุกๆปีนะเป็นทัวร์นาเมนต์แรกของฝั่งญี่ปุ่นที่ผมผมดูเต็มนะเออ ติดตามอยู่แทบจะตลอดนะครับแล้วก็ ส่วนมากแล้วก็จะได้ ผลลัพธ์ที่ดีกลับมาเสมอได้แมตช์ดีๆกลับมาอะไรแบบนี้ นะครับซึ่งในวันนี้เนี่ยนะครับก็จะมีคู่รอบรองชนะเลิศสองคู่ด้วยกัน ซึ่งบอกเลยว่าเป็นคู่ใหญ่ เพราะว่าผู้ชนะของสองแมตช์นี้จะไปปล้ำในศึกใหญ่โดมิเนียนที่โอซาก้าโจฮอ สนามใหญ่ครับสนามใหญ่ นะแล้วก็คือโดมิเนียนเปรียบเห็นเขาว่าเปรียบเหมือนแบบ feel แบบซัมเมอร์สแลมอะไรเงี้ยเออแต่เนี่ยคู่ของ junior จะได้เป็นคู่เอกของรายการนั้น นะครับโดยวันนี้ ก็จะเป็นแชมป์ของบล็อกและก็รองแชมป์ บล็อก A บล็อก B บล็อก A อันดับหนึ่งกับบล็อก A อันดับสองไขว้เจอกับบล็อก B อันดับหนึ่งบล็อก B อันดับสองนะครับ ก็จะมีแมตช์ที่ ที เจ พี นะครับเจอกับอิชิโมริ นะไทจิอิชิโมริก็คือ ที เจ พี เนี่ยเป็นบล็อก A อันดับสองแล้วก็ไทจิเป็นบล็อก B อันดับหนึ่งนะเจอกันในรอบรองชนะเลิศขณะที่เอลเดสเปราโดบล็อก A เบอร์หนึ่งกับโดกี้ที่เป็นบล็อก B เบอร์สองก็จะได้เจอกัน นะเดี๋ยวติดตามกันต่อว่าจะผลลัพธ์จะเป็นอย่างไรใครที่จะเป็นผู้ชนะในรายการ Best of the Super Junior ปีนี้ก็รอติดตามกันได้ นะครับโอเคซึ่งถ้าเก่งก็ต้องเป็น Desperado เจอกับไทจิชิโมริเนาะเพราะว่า matchup ดูจะใหญ่ที่สุดแล้วก็น่าดูมากๆเพราะฉะนั้นก็รอติดตามกันได้นะครับเพื่อนๆหลังจากฟังไปแล้วรู้สึกอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ได้ครับใต้คลิปด้านล่างแล้วก็ฝากด้วยครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องของเรื่องมวยปล้ำ wrestory และถ้าใครอยากที่จะสนับสนุนเพิ่มเติมสามารถที่จะสนับสนุนได้ครับผ่านทางระบบ Super Thanks และคอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างหรือว่าในส่วนของสปอนเซอร์ก็สามารถติดต่อได้ครับผ่านทางเพจ Facebook ของเรื่องมวยปล้ำ wrestory ได้เลยนะครับคลิปนี้ผมโดโมและช่องของเรื่องมวยปล้ำ wrestory ต้องขอลาไปก่อนแล้วครับเจอใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ